ตลาดจุดก็ต้องตั้งชื่อคุณพระพุทธวิถีนายกคือหลวงปู่เพิ่มนี่คือความกตัญญูของเจ้าคุณปัญญา พระบาลีของครูอาจารย์ของเรา ที่อาตมาต้องเล่าให้ฟังญาติโยมท่านไม่รู้หรอก แต่อาตมาจะรู้ หลวงพ่อจะพูดย้ำอยู่ตลอด ตั้งแต่สมัย เป็นมหาปรริญญาเป็นรับบาตรพายเรือยังไงแล้วหลวงพ่อจะเล่าให้ฟังหมด แต่ภาพรวมแล้วท่านถือว่าวัดกลางบางแก้วมันที่กำเนิดของท่าน แล้วก็ท่านเป็นใหญ่เป็นโตได้ก็ไปจากวัดกลางบางแก้วนี่แหละ หลายๆเรื่องก็จะลงที่วัดกลางบางแก้ว ยกย่องอุปัชฌาย์แล้วก็บูชาครูของท่านมาตลอด นี่แค่เล็กๆน้อยจาก 100% ก็เล่าได้แค่ 10% นะเวลาจำกัด เพราะว่า วันนี้ปรารภเหตุให้มาเทศจริงอาตมา เป็นรักษาการ ก็มีปัญหาความรู้สึกของญาติโยมก็ดีปัญหาความรู้สึกของคณะสงฆ์ วัดใดที่มีปัญหาเราต้องส่งลูกศิษย์เจ้าคุณปัญญาไป ประเด็นแรกวัดพระงาม ท่านเจ้าคุณโสภาเสียชีวิต ก็โยมเองก็ดีแบ่งกันหลายๆวัดมันยิ่งไม่รู้จะกี่ฝ่าย จะเอาองค์นู้นมั่งจะเอาองค์นี้ไม่เอาอะไรเงี้ย นายกก็มากระซิบว่ายังไงก็ยังตั้งไม่ได้หลวงพ่อจังหวัดเลยก็ เอาเจ้าคุณวัดไร่ขิงเอาไปรักษาการ อาตมาก็ไปรักษาการวัดพระงามอยู่ แบบนี้เลย ออกเมรุพอดี ออกเมรุพอดีก็ตั้งเจ้าวาด แต่ทีนี้รักษาการเจ้าวาด วัดพระงามนะ ประเด็นต่อมาเป็นเจ้าคณะอำเภอพุทธมณฑลวัดสุวรรณารามเสียชีวิตอีก โยมก็แบบนี้แตกกันนะนู้นเนี่ยคำว่าแตกคือแตกความคิดนะไม่ใช่ทะเลาะกัน องค์นี้ไม่เอาองค์นี้ไม่เอาอะไรเอาวัดไร่ขิงไปอีก อาตมาก็ไปวัดสุวรรณารามพุทธมณฑลนะไปรักษาการอยู่ขนาด2 ปี กว่าจะเคลียร์โยมได้ โยมเขารักวัดนะเข้าใจโย ธุระวัดเขาไม่อยากให้องค์นี้เป็นองค์นู้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอโอกาสบางทีต้องชี้แจงความเข้าใจ ว่าโยมพระของโยมเนี่ยลูกของโยมเองเนี่ยลูกหม้อคนเกิดที่นี่ นะ มีประวัติสืบได้ว่าเป็นยังไงโยมไม่เอาเป็นเจ้าวาดไปเอาใครมา ก็ให้เขาแสดงวิสัยทัศน์ สรุปวัดสุวรรณารามก็เรียบร้อย คนลูกวัดนั้นเป็นเจ้าวาด นี่เล่าสู่กันฟังมาถึงวัดกลางบางแก้ว ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหา ไม่น่าจะมีปัญหาเลย คุยกับพระทุกรูปว่าไม่น่าจะมีปัญหาเลยในวัดเนี่ยสามัคคีปรองดองสมานฉันท์กันดีเหลือเกิน พอหลวงพ่อช่วยเสียชีวิตครับมรณภาพครับ อาตมาได้รับสายโทรศัพท์ 4-5 สาย ซึ่งไม่ ได้เกี่ยวตอนนั้นยังไม่รักษาการ มาจากโน่น ท่านสวมั่งท่านองคมนตรีมั่งลูกศิษย์พ่อวัดกลางแก้วเยอะนะ บอกเอารูปนี้นะรูปนั้นไม่ได้นะมาร์คมาเสร็จเลย แต่มาญาติโยมก็ ผมเป็นห่วงวัดนะเนาะ ก็ มาถึงคุยกับเจ้าคณะจังหวัดคุยกับเจ้าคณะอำเภอ กระแสมาแรงก็อย่าเพิ่งไปตั้งเลยเจ้าวาด งั้นก็เอา พ่อรองจังหวัดแล้วกันวัดไร่ขิงมารักษาการ ก็ มาที่วัดครูบาอาจารย์ มาคุยกับผู้ช่วยเจ้าวาดคุยกับพระในวัดไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนี่เล่าให้โยมฟังเปิดใจคุยกันเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดประวัติศาสตร์มีรากเหง้าของความเจริญรุ่งเรืองในอดีตมาก่อนแล้ว ถ้าคนในวัดเองญาติโยมภายในวัดไม่รักษา เอาที่อื่นมาเป็นมันก็มีปัญหา นี่คือ ความในใจที่ ไม่ได้เคยพูดที่ไหนฝากไว้จะพูดให้ญาติโยม ที่ท่าน อนุชาอยู่เขตนี้ก็รับทราบโดยเฉพาะคณะสงฆ์ไม่ทราบหมดคณะสงฆ์เราไม่มีอะไรเลย เข้าใจดีทุกอย่างแต่คณะสงฆ์ไม่อยากจะต้านโยม ไม่อยากจะมีปัญหากับญาติโยมต้องการให้กระแสมันลดลงก่อน พอกระแสลดก็วันนี้ที่ดินจะออกเมรุถ้าไม่มีโควิดเราก็ไม่เผาเรียบร้อย อาตมาก็บอกวันเผาก็ตั้งเจ้าวาด เสร็จแล้วก็ตั้งใจนะ เมื่อมันเผาไม่ได้ มันเผาไม่ได้ก็ต้องตั้ง เหตุผลอะไรญาติโยม ญาติโยมเห็นวัดกกตาลไหม วัดกกตาลตาย7 วันเขาตั้งเจ้าวาดเลย วัดกลางบางแก้วก็อาย กลางบางแก้วใหญ่กว่านะบารมีความที่วาสนาทำไมหาตัวคนไม่ได้ วัดกลางบางแก้วโยมเขามีตัวเลยเขาตั้งพระเลยก็เรียบร้อยก็คือให้เจ้าวา ปัจจุบันนี้ทำศพหลวงพ่อ ญาติโยมแถวนั้นเขาก็ยินดี สนับสนุนด้วยซ้ำไปปัจจุบันก็เป็นเจ้าวาดก่อนวัดกลางบางแก้วจริงๆวัดกลางบางแก้วไปซ้อน ไม่ต้องมารอ100 วันนี้หรอกแต่มันไม่ได้ไงมันจี้กระแสไม่ได้ คณะสงฆ์ก็เดินสายกลางนะญาติโยมนะ ยิ่งคณะสงฆ์ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็ เล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล่าสู่กันฟังญาติโยมบางทีก็ มันไปรอเวลามากไม่ได้ต้องดูแลมีคนดูแลวัด ในวัดจะปล่อยให้ล้างเจ้าวาดไม่ได้ รักษาการไปอย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้มันต้องให้เจ้าวาดตัวจริงเขาทำ วันนี้ก็ฝาก เจริญพรให้ญาติโยมเข้าใจตามวิถีนะมีหลายวัด ในนครปฐมเนี่ย อาตมาพยายามจะเคลียร์ให้หมด โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในอำเภอเอากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นหลักเลย ถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าใจบทบาทตรงนี้เขาจะรักวัด แล้วก็ เชิดชูวัด แต่ถ้าพระเองก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีเจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจวัดก็ ตรงนั้นยาว ยาววัดก็ไม่เจริญ ไม่เจริญก็ต้องทำงานก็ขัดกันไปอย่างนั้น อันนี้ก็ ความจริงเป็นอย่างนั้นนะญาติโยมนะก็ เรียนถวายคณะสงฆ์วัดก็เข้าใจคณะสงฆ์เข้าใจ พอดีวันนี้ครบ100 วันอาตมาเองก็ ปรารภเหตุ ว่าเฮ้ยแกไม่มีเทศมั้งเหรอ เกริ่นไปอย่างนั้นนะรองเจ้าคณะอำเภอก็บอกอ้าวหลวงพ่อแย้มเทศเลย อาตมาไม่ค่อยได้รับงานเทศบ่อยเพราะเทศเรื่องปากเปล่านี่จะไม่ถนัด เราเอาคนที่ถนัด แต่จะเทศแบบในวังก็ได้วิสาขมาฆาสาระหะเทศตามคัมภีร์ได้แม่น แต่เทศใช้เขาเรียกว่าใช้ทักษะเนี่ยมันต้องคนเป็นเอกเฉพาะบางองค์ แต่ก็พยายาม อย่างเงี้ยถ้าเราเทศพูดอย่างเงี้ยถ้าเทศอยู่ในลักษณะคุณธรรมสักหน่อยก็มันก็ได้ แต่ก็แบ่งหน้าที่กันพระมีหลายหน้าที่ องค์ไหนที่ฉันทะเรื่องเทศก็ปล่อยท่าน สนับสนุนไป อันนี้เกริ่นไว้ที่นี้นะเดี๋ยวจะเทศ ในเรื่องสาระ เวลาพอสมควร
ตราตั้งเจ้าอาวาสที่ 17/2564 วันที่ 14 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2564 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 27 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 จึงแต่งตั้งให้ พระธีระฉายาอภิวัฒโน อายุ 72 พรรษา 49 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก วัดกลางบางแก้ว ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 พระภิกษุ สามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาท ของเจ้าอาวาสที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ พระเทพมหาเจติยาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม
เดี๋ยวอันนี้ไม่ลอยไปเลย
เราเรียกว่า